สวัสดีแฟนๆ SuperBike ด้วยนะครับ ก็เรากลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ SuperBike Podcast นะฮะ กับครั้งนี้อยู่กับผมแบงค์ SuperBike นะครับ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแบตเตอรี่มาพูดให้ฟังกันนะครับ เกี่ยวกับประเภทของแบตเตอรี่ แล้วก็วิธีการดูค่าต่างๆเนี่ยของแบตเตอรี่ที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะครับ เรามาพูดถึงตัวแบตเตอรี่นะฮะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทนะครับ กับแบบแรกนะฮะแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดหรือที่เราเรียกนิยมเรียกกันเนี่ยว่าแบตน้ำนะครับแบตเตอรี่แบบนี้เนี่ยเป็นแบบพื้นฐานที่สุดปัจจุบันในมอเตอร์ไซค์สมัยใหม่เนี่ยไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วนะฮะมีข้อดีเนี่ยของมันเนี่ยคือราคาถูกที่สุดแต่มันก็ยังมีข้อเสียเหมือนกันนะฮะที่ต้องคอย service เพราะคายประจุเร็ว อายุการใช้งานเนี่ยยังสั้นอีกด้วยนะฮะมีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมาก รวมไปถึงต้องวางในแนวตั้งเท่านั้นนะครับสำหรับแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดนะฮะประเภทที่สองนะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบบ maintenance free นะฮะหรือว่าที่นิยมเรียกกันว่าแบตแห้งนะครับมักจะย่อเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า เอ็ม เอฟ Battery นะฮะเป็นแบตเตอรี่ที่นิยมใช้กันในปัจจุบันเนี่ยตัวแบตเตอรี่ยังคงใช้หลักการเดียวกับแบตเตอรี่แบบตะกั่วกรดแต่มีเทคโนโลยีที่ใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยโดยมีการปิดซีลด้านบนทั้งหมดเหลือไว้เพียงขั้วไฟมีเส้นใยไฟเบอร์กลาสพิเศษเนี่ยคอยดูดซับน้ำกรดด้านในไม่ให้ไหลหกมาแม้จะวางคว่ำก็ตามแล้วตัวแบตเองเนี่ยมีตัว safety valve คอยคลายแรงดันอัตโนมัติทำให้แบตเตอรี่ชนิดนี้เนี่ยไม่ต้องคอยดูแลรักษาอะไรมากมายนักนะครับแล้วก็ไม่ต้องเติมน้ำกลั่นอีกด้วยข้อดีคือใช้งานง่ายสะดวกมีขนาดเล็กกว่าน้ำหนักเบากว่าตัวแบตเองเนี่ยก็ให้กำลังไฟที่ดีกว่าและอายุการใช้งานเนี่ยนานกว่าชนิดแรกนอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่แบบเจลนะครับที่มีเจลผสมอิเล็กโทรไลต์แทนของเหลวซึ่งก็มีความปลอดภัยมากขึ้นแต่ก็ยังจัดเป็นแบตเตอรี่ในหมวดนี้อีกด้วยนะฮะเรามาดูแบตเตอรี่ในแบบที่สามนะครับแบบสุดท้ายแล้วที่ผมแบ่งประเภทออกมาเนี่ยคือแบตเตอรี่แบบลิเธียมนะครับหรือนิยมเรียกกันว่าแบตลิเธียมเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ที่นิยมใช้ในลักษณะของแต่งเพราะมันมีข้อดีของมันเนี่ยที่น้ำหนักเบาและเล็กกว่าแบตเตอรี่แบบอื่นมากๆนะฮะแล้วก็ยังให้กำลังไฟที่มากกว่าคายประจุน้อยที่สุดและมีอายุการใช้งานยาวนานกว่าด้านในเนี่ยไม่มีน้ำกรดหรือของเหลวชนิดอื่นๆเลยนะครับที่เป็นอันตรายดังนั้นจึงวางในลักษณะใดก็ได้จะคว่ำจะหงายหรือจะตะแคงเนี่ยก็ทำได้หมดเลยนะฮะอย่างไรก็ดีนะครับมันก็ยังมีข้อเสียของมันก็คือมีราคาค่าตัวเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะแพงกว่าแบตเตอรี่แบบอื่นๆเนื่องจากตัวแบตเนี่ยมีความซับซ้อนต้องมีวงจรควบคุมกระแสไฟเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการ overcharge หรือการคายประจุจนหมดนะครับนอกจากนี้ตัวแบตลิเธียมเองเนี่ยยังคายประจุเร็วมากในกรณีที่ไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานนะฮะแต่แก้ไขได้ด้วยการชาร์จไฟด้วยที่ชาร์จที่ออกแบบมาโดยเฉพาะนะครับค่าต่างๆของตัวแบตเตอรี่นะครับสำหรับใครที่กำลังจะตัดสินใจซื้อหรือ เปลี่ยนแบตเตอรี่ เรามาดูกันในส่วนของค่า ซี ซี เอ นะครับ หรือค่า Cold Crank Ampere นะฮะ ค่าความสามารถในการจ่ายกระแสไฟเพื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ในสภาวะอากาศหนาวเย็นนะครับ หากรถคุณเนี่ยมีอัตราส่วนกำลังอัดที่สูงเนี่ยต้องสตาร์ทในอากาศที่หนาวเย็นเนี่ยค่า ซี ซี เอ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นค่าที่ช่วยให้รถคุณเนี่ยสตาร์ทรถได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่สำหรับบ้านเราแล้วเนี่ยทางผมเองคิดว่าไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาเรื่องอากาศเย็นสักเท่าไหร่ นอกจากตัวรถที่มีการตกแต่งหรือ modify เครื่องยนต์เนี่ยให้มีกำลังที่มากขึ้นกว่าเดิม อาจจำเป็นที่ต้องเลือกแบตเตอรี่เนี่ยที่มีค่า ซี ซี เอ ที่สูงกว่าค่ามาตรฐาน แต่ในส่วนสำหรับใครแล้วที่เป็นรถ standard เดิมโรงงานนะครับ ก็สามารถเลือกค่า ซี ซี เอ เนี่ยให้เทียบเท่ากับแบตเดิม หรือลองอ่านคู่มือดูว่าแบตเตอรี่ที่ติดรถมาจากโรงงานเนี่ยมีค่า ซี ซี เอ เท่าไหร่นะครับ ต่อมาเนี่ยเรามาพูดถึงตัวของขนาดของแบตเตอรี่กันบ้าง เพราะว่าขนาดของช่องว่างที่มีไว้สำหรับติดตั้งแบตเตอรี่ก็มีความสำคัญไม่ใช่น้อยเลยนะครับ แน่นอนว่าหากคุณซื้อมาแล้วมีขนาดที่ใหญ่เกินไปเนี่ย เพราะคุณมัวดูแต่กำลังไฟจนลืมเรื่องขนาดแล้วก็ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องใหญ่เลยละครับ เพราะว่าการติดตั้งที่มันจะลงไปในช่องเดิมมาตรฐานของรถของคุณเนี่ยก็ไม่สามารถวางแบตได้อาจจะทำให้เสียเงินเปล่าหรือคุณจำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับ แต่ถ้าเล็กเกินไปแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถยึดแบตเตอรี่ให้มันมั่นคงอยู่กับตัวรถ อาจจะเกิดการเสียหายทั้งตัวแบตแล้วก็ช่องใส่ตัวแบตเตอรี่ แต่ปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นหากคุณใช้แบตเตอรี่ลิเธียม เพราะส่วนใหญ่แล้วมันมีขนาดที่เล็กและมักจะแถมแผ่นโฟมมาให้คุณเนี่ยสามารถที่จะตัดรองหรือเสริมด้านข้างแบตเตอรี่เนี่ยทำให้สามารถใส่ลงช่องว่างช่องเดิมได้พอดีทำให้ตัวแบตเตอรี่เนี่ยไม่สามารถขยับไปเฉี่ยวชนหรือว่าไปกระแทกจนเกิดความเสียหายได้ เรามาดูกันอีกอย่างหนึ่งเลยเป็นสิ่งสำคัญเลยสำหรับค่าความจุหรือค่า แอมป์อาว ผู้ใช้เนี่ยต้องเลือกค่านี้ให้เหมาะสมกับตัวรถของคุณยิ่งตัวเลขมากนั้นเนี่ยหมายความว่าสามารถจ่ายกระแสไฟเนี่ยได้มาก การอ่านค่าเนี่ยอย่างเช่น สิบสอง แอมป์อาว สิบ hour เนี่ยนั่นหมายถึงจ่ายไฟได้ หนึ่งจุดสอง แอมป์นาน สิบ ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยหากรถคุณมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มากก็จะต้องใช้ความจุที่มากตามไปด้วยเช่นกันทั้งนี้อาจจะต้องอ้างอิงจากคู่มือรถของคันนั้นๆนะฮะโดยอย่างน้อยเนี่ยต้องพอดีกับสเปคอะที่รถต้องการ แต่ถ้าหากมีการติดตั้งอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จำเป็นก็ต้องเพิ่มค่าความจุให้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายซิ่งนะครับอยากจะเลือกซื้อแบตเตอรี่ลิเธียมที่มีน้ำหนักที่เบาขนาดที่เล็กกว่านะก็มีวิธีนะครับดูด้วยว่าเป็นยังไงอ่านค่ายังไง เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยจะระบุค่าความจุเนี่ยเป็นวัตต์ hour นะครับสามารถที่จะหาค่าเป็นแอมป์ได้ง่ายๆนะครับโดยการนำวัตต์ hour เนี่ยหารด้วยโวลต์นะครับแล้วก็จะมีผลลัพธ์เนี่ยเท่ากับแอมป์นะครับทีนี้ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะพอรู้คร่าวๆแล้วนะครับว่าการสังเกตการเลือกซื้อแบตเตอรี่แบบไหนเหมาะสมกับรถของคุณเอาง่ายๆหากรถคุณเนี่ยเป็นรถบ้านๆก็สามารถที่จะเลือก maintenance free หรือแบตแห้งแบตเจลเนี่ยครับมีราคาที่ไม่แพงมากจนเกินไป ไม่ต้องดูแลรักษามากมายนักนะฮะจากนั้นก็เลือก แอมป์ เนี่ยให้เหมาะกับรถของคุณว่าตัวรถของคุณเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรที่กินไฟมากน้อยแค่ไหน นะครับ แต่ถ้าหากคุณเนี่ยเป็นสายซิ่งเน้นสมรรถนะของตัวรถน้ำหนักเบา ก็คงจะหนีไม่พ้นตัวแบตเตอรี่ลิเธียมอย่างแน่นอนนะฮะที่สามารถจ่ายกระแสไฟเนี่ยที่แรงกว่าน้ำหนักที่เบากว่า แล้วก็มีขนาดที่เล็กกว่าทำให้รถของคุณเนี่ยเบามากขึ้นนะครับแล้วก็ขับขี่ได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีน้ำหนักที่เบาขึ้นอีกด้วยนะฮะสุดท้ายนี้แล้วเนี่ยอย่าลืมอ่านคู่มือแนะนำการดูแลรักษาเบื้องต้นของแบตเตอรี่แต่ละชนิดด้วยนะครับแบตเตอรี่ที่เราเลือกซื้อมาเนี่ยจะได้อยู่กับรถเราไปนานๆ และก็อยากจะบอกว่าเลือกแบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับรถคุณแล้วอย่าลืมเลือกซื้อแบตเตอรี่จากตัวแทนจำหน่ายที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ superbikemag ดอท คอม Facebook Instagram และ YouTube Channel ตรงนี้นะฮะถ้ามีคำแนะนำหรือคำติชมใดๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ